ปิดท้ายนะครับของเบรกนี้มาที่เรื่องราวของ Apink กันบ้างดีกว่านะครับกับหนึ่งในสมาชิกคือโชรงนั่นเองนะครับล่าสุดนะฮะเธอโดนอีกแล้วหลังจากที่กระแสของศิลปินเกาหลีชอบออกมาขุดคุยนะฮะว่าตอนเด็กๆตอนสมัยมัธยมเนี่ยชอบไปบูลลี่เขานะฮะเธอก็โดนนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องเท็จเพราะฉะนั้นต้องเสพข่าวให้ดีๆก่อนนะครับ แต่หารู้ไหมนะฮะตอนนี้ต้นสังกัดไม่ยอมละจ้า มีข่าวนะครับว่าค่าย Play M Entertainment นะครับต้นสังกัดวง Apink Girl Group ดังจากเกาหลีใต้นะครับเจ้าของเพลงฮิตอย่าง No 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 ล่าสุดนะฮะจะขู่ฟ้องร้องเอาผิดอดีตเพื่อนร่วมโรงเรียนวัยเด็กของโชรงครับหนึ่งในสมาชิกวง Apink ฐานออกมาแฉข่าวลือนะครับซึ่งเป็นเท็จด้วยเกี่ยวกับไอดอลสาวคนดังนะครับว่าเคยถูกโชรงบูลลี่ทำร้ายร่างกายและจิตใจจนทำให้สภาพจิตใจของเธอมีปัญหาครับ ทั้งนี้ครับสังกัดของวง Apink นะฮะ เขาได้ระบุด้วยนะครับว่าได้เข้าแจ้งความเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วกับตำรวจคังนำนะครับฐานหมิ่นประมาทและก็บังคับขู่เข็นเนื่องจากว่า ตัวคนปล่อยข่าวเท็จเนี่ยยังคงไม่หยุดปล่อยข่าวลือป้ายสีโชรงนะหรือว่าพัคโชรงวัย 30 ปี จนส่งผลนะครับให้ตัวศิลปินสาวคนดังเนี่ยเกิดภาวะเครียดครับแล้วก็ได้รับผลกระทบกระเทือนใจเป็นอย่างมากทางค่ายครับจึงขอเดินหน้าเอาผิดคนก่อเหตุทั้งทางแพ่งและก็ทางอาญาอย่างถึงที่สุดเลยครับ
อันนี้ต้องจัดหนักๆเลย
จัดหนักเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าแบบไปแต่งเรื่องเอาอย่างเงี้ยแล้วเขาได้รับผลกระทบเนาะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าที่การงานเดียวนะสภาพจิตใจนะฮะโอ้โหมันย่ำแย่นะ
จริง
จะไปทำอะไรต่อหน้าที่หรือว่าการดูแลครอบครัวมันก็จะรู้สึกแย่ตามไปด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะต้องเอาให้เป็นเยี่ยงอย่างเนาะคนอื่นจะได้ไม่แกล้งอย่างนี้อีกนะคะ
ใช่ครับ